วิธีขายของใน Lazada ตอนที่ หก วิธีการตั้งราคาสำหรับลูกค้าที่สามารถซื้อของคุณภาพได้ สวัสดีครับผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับก็เป็นผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจมาแล้ว สิบสี่ ธุรกิจทั้งไทยจีนนะครับมีประสบการณ์มากมายมาแบ่งปันในช่องของผมนะครับซึ่งช่องของผมก็จะมีวิดีโอเกี่ยวกับ คนที่อยากจะประสบความสำเร็จและก็รวยเร็วขึ้นนะครับใครไม่ได้ Subscribe ก็อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมา พูดเรื่องการตั้งราคาต่อจากคราวที่แล้วนะครับซึ่งคราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่อง การตั้งราคาใน สินค้าที่ ลูกค้าเขาไม่ได้คำนึงถึงคุณภาพนะครับคือหมายถึงว่าแบบเน้นราคาว่าง่ายๆนะครับซึ่งปกติแล้วเราจะตั้งราคาเราต้องดู ปัจจัยตัวเราเองเราซื้อต้นทุนมาเท่าไหร่นะครับมาดูคู่แข่งใน Lazada เองเขาขายกันเท่าไหร่ในสินค้าที่เป็น เหมือนเราเลยหรือว่าคล้ายๆเราแล้วก็ต้องไปดูว่า ลูกค้าเขาซื้อได้เท่าไหร่นะครับโดย ใช้จินตนาการบ้างอะไรบ้างนะโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ วิธี ตั้งราคาสินค้า Lazada นะฮะ ในแบบที่ลูกค้า นะครับ อ อยากใช้ของ อยากใช้ของคุณภาพนะครับ ซึ่งมันก็มีนะมีมีมีหลายๆอย่างนะครับที่เขาต้องต้องมีคุณภาพเรามาดูด้านเราก็คือต้นทุน นะครับ ต่อต่อไปเรามาดูด้าน คู่แข่ง ก็คือราคาขาย ของ เขาใน Lazada นะครับ เราจะไม่พูดราคาด้านอื่นนะเพราะว่าเราขายใน Lazada นะครับไม่งั้นจะยิ่งยุ่งไม่ต้องไปพูดถึงราคาข้างนอกนะข้างนอกถูกกว่าแพงกว่าก็ก็ก็ไม่ต้องอ่ะ ต่อไปก็ เป็น ลูกค้านะครับเราดูลูกค้าทีนี้เรามาเข้าเลยสมมุติว่า เพราะว่าสินค้าบางอย่างมันได้สมมุติว่าเอาเป็นว่า อะไรดี เสื้อกันหนาวแล้วกันนี่ เสื้อกันหนาว อ่าสมมุติว่าเสื้อกันหนาวแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรที่มันเป็นขนเป็ดนะฮะอ่าที่มันเป็นขนเป็ดนะครับ ที่มันเป็นขนเป็ดนะครับก็คือ บางทีเนี่ยลูกค้าเขาต้องการแน่นอนมันมีลูกค้าที่ที่แบบอยากได้แบบถูกๆมันมีอยู่แล้วแหละแต่ว่าไอ้การที่เราไป ไปเน้นลูกค้ากลุ่มที่มันถูกเนี่ย มันก็กลายเป็นว่า คุณทำไปคุณก็เจ๊งไง <laughs> ก็เดี๋ยวนี้มันก็ก็ก็มีคนอยู่มากมายครับที่ เอ่อหารายได้เสริมหาอาชีพเสริมทำเป็นงานอดิเรกทำได้ไม่นานนะไม่เกินปีก็เลิกกันหมดเพราะว่า ไปขายถูกตัดกันไปตัดกันมาแล้วก็ทำเหนื่อยเหนื่อยทำงานตอนเช้าก็เหนื่อยแล้วนะฮะแล้วก็ต้องมาแพ็คของส่งของอะไรบ้างแล้วก็กำไรน้อยสุดท้ายก็ต้องเลิกอ่ะ เหนื่อยเกินแล้วกำไรก็ไม่มีนะก็ก็สุดท้ายก็ไม่มีรายได้เสริมก็มีแต่รายได้ประจำเงี้ย ไม่ได้ครับไอ้ตรงเนี้ยอย่าอย่าอย่า อย่าไป ไปเน้นถูกๆมากนะครับ สมมุติว่าเราไปเลือกลูกค้าที่เขาชอบของดีแล้วกัน อ่าเราไปเลือกลูกค้าที่ชอบของดีแล้วกันนะครับในในในคราวนี้ทีนี้เรามาดูละเสื้อกันหนาวขนเป็ดสมมุติว่าเราหาต้นทุนมานะ ต้นทุนเรามานะ สักประมาณห้าร้อยบาทแล้วกัน อ่าเราไปหาวิธีไหนไม่รู้แหละที่ผมไปพูดตั้งแต่ตอนที่สองตอนที่สามแล้วนะครับตอนที่สองตอนที่สามตอนที่สี่แล้วแหละนะครับพูดถึงเรื่องการหาของทั้งนั้นเลยนะฮะก็ใครไม่ได้ดูก็ลองย้อนไปดูได้นะครับเดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ข้างล่างด้วยนะฮะโอเค สมมติว่าต้นทุนคุณห้าร้อยอ่ะ นะครับ แล้วคู่แข่งนะครับ เขาขายกัน นะครับ เอาอีกละมีนะคนที่ขายห้าร้อย ห้าร้อยไปเลยไปจนถึงนู่นแหละ พันห้ามีแน่ เพราะว่ามันจะมีพวก เอ่อถ้าเป็นขนเป็ดนี่อาจจะมี ยี่ห้อดีๆหน่อยก็มี ผมว่าไม่ใช่นะอาจจะขึ้นไปถึง สองพัน สามพัน นั่นแหละนะฮะอาจจะขึ้นไปถึงสัก สองพันห้าร้อย ก็มี นะครับเพราะมันมีหลายยี่ห้อไง อ่าโอเคทีนี้ เรามาทำอย่างนี้ปุ๊บเราเห็นแล้วโอ้โหช่องว่างมันมันมันมีเยอะหน่อยนะแต่คนที่ขายดีส่วนใหญ่มันก็ไปไปไปอยู่แถวๆนี้แหละนะครับพวกที่แพงๆหน่อยก็จะขายน้อยนี่เป็นเรื่องธรรมดาแต่คนขายถูกไม่ได้บอกว่าเขากำไรนะบางทีเขาขายแบบติดทุนจนแบบว่า สุดท้ายไม่พอค่าเช่าค่าอะไรสักอย่างอะนะฮะไม่พอค่าเช่าค่าอะไรสักอย่าง เอ่อทีนี้ เรา เห็นแล้วแหละว่า ถ้าลูกค้าเขาใช้ของดีอ่ะ เอ่อคุณบางทีคุณลองจินตนาการด้วยตัวตัวของคุณเองว่าคุณจะซื้อซื้อเสื้อกันหนาวขนเป็ดอะซึ่งมันมันไม่ได้ ซื้อบ่อยนะครับคุณลองถามตัวเองถามคนรอบข้างนะครับว่าซื้อแพงสุดอ่ะเออสมมติว่าคุณภาพมันดีหน่อยซื้อแพงสุดได้เท่าไหร่สมมติว่าเขาบอกแล้วเฉลี่ยเฉลี่ยมาก็เอ้ย ถ้าซื้อซื้อซื้อเอ่อพันห้าถึงสองพันห้าก็ซื้อได้อะถ้ามันมันดีจริงอะนะ นะครับถ้ามันดีจริงนะครับ เสร็จปุ๊บก็ทำยังไงล่ะก็เราก็ตั้งได้แล้วไง เราก็จะตั้งเท่าไหร่อ่ะพันห้าถึงสองพันห้าได้แล้วไงฮะ จบ โอ้ง่ายไหม คือคือที่จริงอันนี้เราพูดถึงแค่เรื่องการตั้งราคาครับ อ่าเราเราพูดพูดถึงเรื่องการตั้งราคาทีนี้เนี่ยที่จริงแล้วอย่างที่บอก ต้นทุนเราจะไม่ใช่ห้าร้อยจริงๆหรอกนะครับเดี๋ยวผม เขียนให้เหมือนตอนที่แล้วนะฮะ ต้นทุนรวม นะครับหนึ่งของห้าร้อย สองค่าขนส่งอ่ะส่งมาถึงบ้านเราอ่ะ ส่งถึงบ้านเราหรือบริษัทเรานั่นแหละสมมุติว่าห้าสามสิบแล้วกันนะครับสาม อะไรค่าค่ากล่อง แพ็ค อุปกรณ์แพ็ควัสดุแพ็คต่างๆนะครับสมมุติว่าห้าสิบ นะครับต่อไปค่าแรงคนแพ็ค ถ้าของขนาดนี้ก็อาจจะสัก ยี่สิบนี่ผมเฉลี่ยให้นะ คืออันนี้ผมไม่อธิบายเยอะนะเดี๋ยวเดี๋ยวยิ่งอธิบายยิ่งงง ผมเฉลี่ยให้ ห้า ค่าขนส่งอ่านี่ผมเคยบอกไว้แล้วลองเข้าไปที่กลุ่มเดี๋ยวผมให้กลุ่มเฟซนะครับมันจะมีลิงก์อยู่ข้างล่างกลุ่มเฟซผมจะให้ค่าขนส่งนะครับแจกค่าขนส่งให้ของแต่ละที่อะว่าว่าว่ามันค่าขนส่งไงบ้างแต่ถ้ามันเป็นเสื้อกันหนาวผมว่าค่าขนส่งน่าจะอยู่ที่ประมาณสักร้อยแล้วกันอ่ะ สมมติไม่เกินหรอกนะครับต่อไปมีค่าอะไรอีกอะ เดี๋ยวนะผมดูอันเก่าจะได้เหมือนกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อโอเคต่อมีไปมีค่าอื่นๆ ค่าอื่นๆก็มันที่จริงมันก็เป็นพวกค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะฮะที่จริงมันต้องมีค่าเช่าด้วยอีก แต่ผมให้ไปถ้าอันนี้ก็สักสามสิบบาทคือผมเฉลี่ยมาแบบ แบบเป็นปีกๆให้แล้วอ่ะคือมันก็อย่างเงี้ยนะฮะมันก็ประมาณนี้แหละนะครับ ยังไงคือผมไม่ไปพูดเป็นเปอร์เซ็นต์มากอ่ะยิ่งพูดเป็นเปอร์เซ็นต์ยิ่งงงอ่ะ นะครับคนจะเป็นพ่อค้าใหม่ไปโอ้โหต้องตั้งไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วงงมากเลยนะงงไม่ต้องไปคิดไปอย่างนั้นหรอกนะครับอันนี้เป็นเท่าไหร่ละห้าร้อยแปดสิบ หกร้อย เจ็ดร้อยสามสิบนะครับต้นทุนคุณเจ็ดร้อยสามสิบคุณขายได้ที่เราว่ากันไว้ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย นะครับอ่าคือทีเนี้ยมันจะมีเทคนิคอีกว่าแบบเอ้าโอ้โหต้นทุนอันนี้ไปขาย หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ได้ยังไงคือที่จริงมันจะต้องมีความละเอียดของมันอีกนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ราคาได้ได้ราคานะครับการขายของที่ลูกค้าเขาเห็นคุณภาพมากกว่าราคาเนี่ยมันจะตั้งราคาสนุกหน่อยนะครับแต่ตอนขายอ่ะขายยากหน่อยเพราะว่ามันจะต้องไปดูเรื่องของคุณถ่ายรูปดีไหมนะครับคุณมีแบรนด์ตัวเองหรือเปล่าคุณ ใส่รายละเอียดสินค้าใน Lazada ของคุณดีไหมนะครับคือ แล้วคุณมีรีวิวที่ดีหรือเปล่าอันนี้พวกนี้ผมจะต้องเอามาทำเป็นอีกวิดีโอหนึ่งเลยนะครับเกี่ยวกับวิธีการขายนะครับวิธีการขายของใน Lazada ที่แบบว่า เทคนิคการขาย ของยังไงให้ขายได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราพูดถึงเรื่องราคาอย่างเดียวว่าเราจะตั้งยังไงก็สองตอนแล้วนะครับตอนที่ห้ากับตอนที่หกเป็นเรื่องการตั้งราคาทั้งหมดนะครับ ทีนี้ตามทันกันไหมครับเนี่ยนะครับยังไงถ้ามีคำถามก็ถามกันคอมเมนต์กันใต้วิดีโอได้เลยนะครับแล้วก็ ผมมี คอร์สสัมมนาฟรีนะครับคอร์สออนไลน์ฟรีนะครับซึ่งสามารถคลิกลิงก์เข้าไปร่วมกันได้ผมเอาลิงก์ไว้ที่ข้างล่างวิดีโอนี้นะครับยังไงก็คลิกเข้าไปร่วมกันได้ สำหรับ ใครที่ยังอยากจะให้ผมทำวิดีโอแบบไหนนะครับการหาเงินแบบไหนนะครับจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จหรือว่ายังไงก็ช่างก็สามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างวิดีโอนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็วันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับไว้เจอกันในวิดีโอต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ